ข้อยี่สิบสามนะครับ บริเวณหนึ่งมีพื้นที่แปดร้อยตารางเมตร มีประชากรนกปากห่างหกร้อยตัว อาหารอาศัยรวมกันอยู่บนต้นไม้สิบต้น แต่ละต้นเนี่ยกินพื้นที่สี่ตารางเมตร จงหาค่าความหนาแน่นของประชากรเชิงนิเวศว่ามีกี่ตารางมีกี่ตัวต่อตารางเมตรนะครับ keyword ก็อยู่ที่คำว่าความหนาแน่นของประชากรเชิงนิเวศ พี่ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าความหนาแน่นของประชากรเนี่ยมีอยู่สองแบบ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแบบธรรมดา แบบที่แบบไม่ละเอียดกับมีแบบที่แบบที่เรียกว่าแบบเชิงนิเวศนะครับ แบบเชิงนิเวศเนี่ย ก็จะมีแบบ ธรรมดา กับแบบเชิงนิเวศ แบบเชิงนิเวศเนี่ยก็จะคิดตามพื้นที่ที่มันใช้อยู่ที่มีอยู่จริงนะครับ ก็คือ มีอยู่จริงๆกับธรรมดาเนี่ยคือแบบไม่ละเอียดนะครับ ก็ใช้พื้นที่รวมๆเลย ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาถามว่า จงหาค่าความหนาแน่นของประชากรเชิงนิเวศ ก็คือ ที่ละเอียดละเอียด ดังนั้นก็มาดูโจทย์ครับเขาบอกว่า นกปากห่างหกร้อยตัว อาศัยอยู่รวมกันบนต้นไม้สิบต้น แต่ละต้นกินพื้นที่สี่ตารางเมตรดังนั้นสิบต้นสี่ตารางเมตร ก็เท่ากับทั้งหมดสี่สิบตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมดหกร้อยตัว ดังนั้นก็เอาหกร้อยเนี่ยมาหารด้วย จำนวนตารางเมตรทั้งหมดก็คือสี่สิบ ก็จะได้ว่า ตอบเท่ากับ สิบห้าเอ้ยหารด้วยสี่สิบนะครับ ก็จะตอบสิบห้าตัวต่อตารางเมตรนะครับ ตอบช้อยสามครับข้อนี้ ข้อนี้ก็ง่ายๆครับ ก็ถ้าเราอ่านมารู้จากคำว่าประชากรเชิงนิเวศเนี่ย ข้อนี้ก็คูณเลขแล้วก็หารธรรมดาเลยครับ